ตัวนี้บอก
หา
หา
โอ้เอาไงเนาะ
ว้ายเบิดตัวนั้นแล้ว ภาษาเรียกไว้เนาะ
ยกขึ้นดูยกขึ้นดูยกขึ้นเบิ่งดูโอ้ย
แน่
มาครับมาสดสดเนื้อใสใส
ของแท้เด้
เท่านั้นแหละนี่
กินฟรีรักกินเท่าไหร่ครับ
แม่นมันป่าลอยกินบ่ข้างหลังนี่
มาเด้อมาเด้อไปลอยกระทงเด้อมาแล้ว
หาน้ำแข็งกันนะ
โอ้ยน้ำลายไหล
เอาคำง่ายๆเนาะ
ว้าย
คำง่ายๆเนาะ
มีดมาคมจ้ะ โอ้ปลานกกระจอกบิน เอาอยู่บ่ปลาแบบนั้นเอาอยู่บ่
ไปกัน
ปวดหัวหรอก นะครับถึงเวลาแล้วนะครับ
วอบลงนะ วอบลงวอบลง
ความสุขเล็กๆน้อยๆ มาได้ใส่มาเด้อมาเด้อ
เขาบอกว่าคำใหญ่ๆ
เอาแล้วบอกว่าน่ะ เป็นยังไงยกสวยขึ้นแน่เห็นว่าก็ได้
ยังไงอยู่
เป็นไหนของเขาดีป่ะ
ดีดีดี ถือว่าดีว่าดี
อ่า
ดีอยู่ดีอยู่ ไปไงไปไงมากไงวะ
ไอ้ปลาเผา
อ๋อไปไงมากไงวะมันโคป้าหนอเป็นน้ำจิ้มแบบ
ว่า
โคเป็นน้ำแบบว่า
ลงมา
แล้วก็ไม่ล่าง
โอ้ยเสบียง
ไหนล่ะ
เอาขวดด้านล่างขวดด้าน
มาเด้อซ้ายมาเด้อมาเด้อ
เดี๋ยวจะน้อยกับดิปล่อยปลา
นะ
จะน้อยกับดิปล่อยปลา
อ๋อก้อยปลา
ปล่อยปลา
แต่ที่มีเมนูก้อยปลาอยู่เนาะ
อันนี้ออเดอร์ออเดอร์ จะน้อยปล่อยปลา
เออ
แกงว่างครับแกงว่างเนี่ย
<laughs> แกเมาแกเมา โอ้พี่น้องเราเบิ่งเป็นเบิ่งห้องไกลๆ เคฟมาจากตะบุญเด้อครับเด้อสิงคโปร์บุญเด้อ
พอได้แก้อยู่ครับ เขต
นะ
สิงคโปร์นม
<laughs>
สิงคโปร์นม วงเล็บนครพนม เอาเลย เขาจิหูนี้
เออ
เขาเห็นว่าเหรอ
เออ ทุกคนนั่นแหละ
โอ้ใส่ได้ใส่ได้ ได้
ของเขาดีบ่
บ่เอาสวยงามได้ครับเอา เอารสชาติเอาบรรยากาศ
เออ
งามบ่งามสร้างมันแนวกิน งามปานใดลงท้องไปกระหย่ำคือเก่า
เออ
อ๋อบ่ขาดที่ไร เอาเฮ้ยกินไปรุ่น เอาไป
บรรยากาศเสื้อ ไงพี่น้องเบิ่ง เบิ่งพี่น้อง ผักน้ำแดงผักน้ำแดง ผัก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 แกเลี่ยนจังน้อยเนี่ยผัก ผัก
ว่าเอาครับผม
ไอ้ได้ไหมขึ้นใจไหม
นี่
โอ้เร็ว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  ออกดังแล้วไว้ไว้โอ้ย
ไปตะกะ
ยังพอท่านการมันต้องเตรียมไว้ มาครับมามามาสนุกสนาน
แข็งครับแข็ง
บรรยากาศอุ้ยอุ้ยอุ้ย บรรยากาศในเรือครับนะ ใครที่ชอบแนว มักม่วน <laughs> สไตล์คนมักม่วนครับสายกินครับ นี่จัดไปเบาๆ น้ำลายไหล โอ้ย โอ้ย สัญญาณชัดเจนไหมน้อเนาะ เดี๋ยว นี่แข็งอยู่นี่ ปลาเราก็มีนะ
สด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 
โอ้ยเอาจากบก หนาจากบกดิ คำยังไงคำยังไงเอาคำยังไง
เดี๋ยวเฮ็ดให้เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวจัดให้ ไง
โอ้ยบ่ได้เซ็ตหน้ากล้องว่ะ
หัวนะ
อุ้ย เอา ขึ้นใช่ขึ้นใช่ตามออกดังเอ้ย
ดวง
น้ำหูน้ำตาแตกเลย ครับกินไปนะครับช่วงเวลาเราวิ่งเราจะไปลอยสาย
โอ้ยมันน้ำก็น้ำ
ไป
น้ำแดงก็พอแล้ว อันนี้ปลอดแอลกอฮอล์ครับ
แจ๋วแจ๋ว
นั่งกินน้ำแดงกับ จิ้มวาซาบิ
<laughs>
สุดยอด
กินหอนนั่นเนาะ โอ้กินได้กินหอนนั่นเลย มาเฮ็ดไอ้ลาบปลาแดงสู้กิน
น้ำ อันนี้กินน้ำแดงกินวาซาบินะครับอันนี้สุดยอดเลย เดี๋ยวต้องตั้งใจก่อน
<laughs> เอาผักมาไหมผักส่งพร้อมไหมมันยี่สมัครขึ้นอีกเลยส่งผักความเลย นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ <laughs> นี่แหละครับความสุข เล็กๆน้อยๆนำมาฝากนะครับ เอาบรรยากาศไม่ได้เน้นปลาเยอะนะครับความสุข หาได้ไม่ยากเนาะ
มาได้ครับมาได้มากินตรงกันได้ครับ
<laughs>
เอาเบิ่งบรรยากาศทะเล
นี่ครับ
หาดไหนพอ
ทะเลเรียบครับทะเลเรียบนี่ ทะเลเรียบ น้ำยังอยู่ในตุ่มนะครับ วันนี้สุดยอดนะครับ อุปกรณ์ อ่ะ ทะเลเรียบทะเลเรียบ
วันที่มาตกปลาแหละแต่ว่าขั้นเบ็ดมันบ่ลงน้ำเลย
โอ้โห ฮะ <laughs> เรื่องกินเรื่องใหญ่
เรื่องกินเรื่องใหญ่
โซ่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  โซ่อีกไหม ใช่ปะ อะไรแล้ววะใช่ปะ ครับ ยังมีอีกเยอะยังมีอีกเยอะ <laughs> สายกินกินอย่างเดียว
กิน
นะครับความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับ ของคนที่ชอบตกปลานะครับในแนวที่กินกันสดๆนะครับ ห้าม
มีอย่างหนึ่งจะบอกนะ คนชอบตกปลา ตกปลาไม่จำเป็นต้องได้ปลา เบ็ดลงน้ำมีความสุขแล้ว
<laughs> นี่คือปัจจัยหลัก
ของผมนะ
<laughs> นี่คือปัจจัยหลักครับสำหรับคนที่ชอบตกปลานะครับ เบ็ดลงน้ำปลาจะได้ไม่ได้ขอให้เบ็ดลงน้ำมีความสุข
เอาเรามาตกเราได้ตกแล้ว ปลาอีกเรื่องนึง ซื้อหวยถูกทุกงวดไหมล่ะไม่ถูกเลย
แล้วสวัสดีครับนะครับ
ตกปลาก็เหมือนซื้อหวยแหละ ไปแล้ว
อุ้ยนกกระจอกบิน นกกระจอกบินเฮ้ยตรงนี้มีปลา ตรงนี้มีปลา
แคท
นกกระจอกบิน เดี๋ยว
แค่ดิ
เอานะครับเดี๋ยวเราจะลอย ลงสาย หาเหยื่อปลาแดงปลาแดงเราได้ยังเนาะ เอาหาเหยื่อก่อนอันนี้มันมีแต่ปลาพวกปลาเก๋านะครับ นี่ ข้างล่างมีแต่พวกปลาเก๋า ปลาเก๋าปลาเหลืองเต็มเลย ห้องอายะอายะ ปัจจัยหลัก โอ้โหสุดยอด ขาดไม่ได้เนาะเมนูนี้เนาะ เป็นไงครับออกดังดีบ่
โอ้ ตาแตก
<laughs> นะครับหาเหยื่อ นะครับ นี่ความสุขเล็กๆน้อยๆ
ว้าวแต่เนาะทางหลังนะ
ขอให้ได้มาครับ อากาศดีมากครับผมโอ้ยดูดิ นานแล้วหลายเดือนแล้วไม่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับดูทะเลน้ำมันแผบ น้ำในตุ่มนะครับ เมื่อวานคลื่นเมื่อวานมีคลื่นวันนี้ นะครับเป็นเมฆฝน นะครับไม่มีอะไรไม่ใช่มีอะไรนะครับ เนื่องจากเป็นพายุอะไรนะ อะไรเบเบอะไรไม่รู้ ฮะเป็นพายุอย่าง
จักไป
เรียกยากยากมางวดก้อนกับหีตรง โอ้ยซื้อแปลกๆ เดี๋ยวก็หีตรงดาบาลาอะไรอย่างพวกยากขึ้นอย่างนี่เอิ้นยากบ่ติดปาก มักเนี่ยแต่คำว่าหีตรงล่ะ โนอื่นโนอื่นบ่โนอื่นแล้วก็มาหีตรงเนาะ
มักแนวเดียวนั่นบ่
<laughs> ไม่ได้หยาบคายนะครับมันชื่อพายุมันมาแบบ
ก็
หีตรง
พาเรื่องอย่างนั้น
หีตรง หีตรง เขา
บ่จักผู้ใดเป็นคนขึ้น
<laughs> มันก็ดีมาจากประเทศจีนตัวเพราะว่ามันมาจากประเทศจีนเขาพูดเขาบอกภาษาเขาแต่ไทยเฮามาแปล ไหนป้า นะครับบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวรอติดตามในคลิปยาวๆนะครับในช่อง YouTube ไม่ว่าจะเป็น หมอชิต พาทัวร์หรือว่าหมอชิตคนมักม่วนนะครับ ลองเข้าไปติดตามนะครับ คลิปสนุกๆเน้นฮาเน้นฮา
อย่าด่าได้เลยครับ
<laughs> นะครับ ฝากติดตามด้วยครับทั้งสองช่องนะครับ สายฮาครับ ไม่เห็นช่องใดช่องหนึ่งนะครับ นะครับ แกล้งกดถูกใจไว้มั่งก็ได้ครับไม่เต็มใจก็กดไว้ก็ได้ <laughs> กดทีเดียวนะครับ นะครับ จะได้เป็นกำลังใจนะครับจะได้เห็นคลิปใหม่ๆ เดี๋ยวเราก็จะกิน อีกสักดอกดูอีกสักดอกดู อีกสักดอกดิ
เอา เน้นๆเนาะ
เน้นๆเลยเน้นๆเลย เอาคันเบ็ดมานี่ก่อน ห่วงจริงถือสองไม้สองมือถือชามขึ้นเลย เน้นๆเลย โอ้ยพริกอีก
เขาพาผมกินจังซี่นะครับ
<laughs> อ่ะตาม ความรู้สึก พูดไม่ได้ครับออกจมูก
โอ้ยเผ็ดกะดิ
<laughs> โอ้ อุ้ย ปากกิน <laughs> นะครับเดี๋ยวรอติดตามชมในคลิป ทางช่อง YouTube นะครับนะฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะครับ บรรยากาศกับการกินหมึก นะครับหมึกนะครับ ตัวใสๆจิ้มวาซาบิ นี่ยังอยู่นี่ไงปีก นี่ครับ ยังอยู่เนื้อใสๆ มาเด้อนะคมมาเด้อ สดๆนี่เนื้อใสๆ ดูครับใสไม่ใส นี่ มันเกาะเหยื่อมามันเกาะเหยื่อมา
มาเหยื่อมาแล้ว นี่
นี่มาแล้ว
เหยื่อชั้นดี
ขังไว้ก่อนขังไว้ก่อนเราจะมาลอยสายกันครับ หมึกมันเกาะเหยื่อมานะครับลาบลอยมันอยากตายกินซะเลย <laughs> มันเกาะเหยื่อมา
คนมันสิหมานเอ็ดจังไดก็หมาน
เส้นผมอะไรเนี่ย นะครับนี่ตัวใสๆ มีดคู่บารมีเขานะครับ ได้เล่นแล้วครับ สวัสดีวันฝนตก ครับผมสวัสดีฝนไม่ตกครับ ฝนไม่ตกครับทะเลเรียบ นะครับ มาเด้อนะคมนะคม ขี้ทอดเด้อฝ้าวเลี้ยงให้มันใหญ่ไม่ไหวลูกอ่ะ เลี้ยงลูกให้โตไวๆเด้ออยากจะได้มาตกปลาด้วยกันอ่ะ <laughs> อีก3 ปี อีก3 ปี
เอาเลย
ฮะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอา
โอ้
นะครับ
เจอลูกโดดไป
อยู่วะ โอ้ยรถ
อยู่
ตัวน้อยตัวน้อย
นั่นแหละเอามาทำเหยื่อเอาขึ้นมาเลย นี่แหละนี่แหละทำเหยื่อ ของอร่อยเนี่ย เรามุ่งหวังนะครับเราจะมาหาเหยื่อเดี๋ยวจะไปลอยสายกันเดี๋ยวเผื่อได้หมึก เกาะมาอีกไต แขว ขังไว้ขังไว้ ข้างล่างมีแต่ปลาเหลืองปลาเก๋า อ้าวเจอกันแค่นี้เด้อ นะคมเดี๋ยวรอเบิ่งตอนเย็นๆนะครับน้ำลายไหล <laughs> ครับผม
อาทิตย์นี้ไปลอยกระทงกับลูกกับเมียก่อนบอกค่อยมา
<laughs>
วันนี้มีแต่สายโสดมา
ครับ ครับเจอกันในคลิปในช่อง YouTube นะครับเย็นนี้หรือไม่ก็ถ้าทันก็เย็นนี้ถ้าไม่ทันก็เดี๋ยวผมก็จะไลฟ์สดไปเดี๋ยวในคลิปเต็มเดี๋ยวค่อยไปดูในช่อง YouTube นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมอชิตพาทัวร์หรือว่าหมอชิตคนมักม่วนนะครับ เข้าไปรับชมได้ทั้งสองช่องนะครับฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ครับ ตามภาษาคนบ้าตกปลาครับ นะ ไม่มีสาระอะไรนะครับเราเน้นเรื่องกินสายฮาเนาะ
แม่นครับผม
สาระอาจจะไม่มีเนาะแต่เราเน้นเรื่องกินเนาะ ปิงแค่ไหนนะครับ เจอกันในคลิปครับผมสวัสดีครับ
เบ็ดก่อนแม่ จากไหนก่อนแม่ กินเลยบ่